นี่เลยจ้ะ Cica Cleansing Tissue จาก Sola Cosmetic เหมาะมากแก่การพกไปต่างจังหวัดต่างประเทศไม่หนักกระเป๋าด้วยแบบนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเทียบกับหน้าอย่างนี้ ความนุ่มมือยืดหยุ่นแบบนี้ มันก็จะไม่ทำร้ายผิวของเรานั่นเอง ตามชื่อเลยนะทุกคนคือเขามีส่วนผสมของซีก้านั่นก็คือใบบัวบก ว่านหางจระเข้ด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการระคายเคืองอะไรแบบนี้เนาะเลิศด้วยความที่ผ้าเขามันยืดหยุ่นมากๆอะ่ะเราเอานิ้วสอดเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นเล็บของเราแล้วเราก็เกลี่ยน้องอายไลเนอร์ออก ไม่แสบตาเลยหนึ่งแผ่นนี่คือแบบใช้ได้ทั้งหน้าจริงๆ หน้าชุ่มชื้นมาก นี่คือแผ่นที่หนึ่ง และนี่คือแผ่นที่สอง สองแผ่นก็คือเอาหน้าอยู่สะอาดหมดจด Cica Cleansing Tissue จาก Sola Cosmetic จ้ะ
Sola.